อ่า
เออเออเออเดี๋ยวบอกให้ผู้ชมไปก่อนอ่ะได้มา
อ่า ก็คือถ้าคนที่เกิดเอาอย่างนี้นะคะ ในช่วงระยะนี้จนถึงเดือนมิถุนเออมิถุนาสองเดือนนี้นะ ช่วงนี้มันจะเป็นครึ่งปีแรกเนาะแก้วแนะนำว่าคนเกิดวันอาทิตย์กับวันเสาร์อาทิตย์กับเสาร์นะคะ ให้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ จะได้เฮงๆปังๆทำอะไรจะได้ไม่ติดขัด อาทิตย์กับเสาร์ทับไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือนะ
อืม
ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ให้ไปไหว้พระแม่รัศมี
อืม
ขอเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ จะดี วันอังคารกับวันพุธให้ไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมปางยืน ย้ำนะคะ อังคารกับพุธไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมปางยืนถ้าอยู่กรุงเทพแนะนำเอ่อ
อืม
ตรงเทียนฟ้าตรงเยาวราชอะที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์สีทองปางยืนอะตรงนั้นได้เลย หรือโชคชัยสี่ก็ได้จะมีเอ่อโชคเจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่อะอยู่ไปไหว้ตรงนั้นก็ได้ อันนี้คือพยายามบีฟให้นะคะ อังคารกับพุธพฤหัสนะคะ ให้ไหว้ฤาษีพ่อแก่ที่ไหนก็ได้นะฤาษีหรือพ่อแก่ขอให้ครูบาอาจารย์คุ้มครองหยิบจับอะไรก็ให้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะ
เออ
วันสุดท้ายแก้วแนะนำว่าให้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณงวดนี้เดี๋ยวจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวเราจะได้รวยไปด้วยกัน
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด subscribe และกด follow กันด้วยนะคะ